สีสันก็ถือว่าในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน ก็ใช้ได้ แต่บางเดิมดีอยู่นะ หน้าตาเดิมนะคันนี้ ราคาโอ้โหโคตรถูกเลยวิทอะไรเนี่ย มือหนึ่งเป็นล้าน แต่ราคามันโดนอ่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเอง ขายตามสภาพนะ มาดูเครื่องมาดูช่วงล่างมาลองขับมาลองขับดู เอามาดูรถกระบะไม่ถึงแสนเชฟโรเลตตาหวานนะ เก้าหมื่นเก้าพัน รถปีห้าหนึ่งนะเป็นโฉมตาหวานแล้วนะครับ มาดูข้างในเป็นตัวกระจกมือหมุนนะ เป็นตัว แอล เอส เอา เก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะไม่วิ่งเท่าไหร่ดูสิขายราคาตัดนะ พอใจสภาพค่อยมาซื้อไปนะ สองแสนหก ลองสตาร์ทเครื่องดูสิ นี่ดูรอบคันก่อนเข้าไปดูห้องเครื่อง สีส้ม สีส้มสีแดงนี่แหละ สีสันก็ถือว่าในราคา เก้าหมื่นเก้าพัน ก็ใช้ได้ แต่อยากสวยก็อาบน้ำเอา แต่บางเดิมดีอยู่นะ หน้าตาเดิมนะคันนี้นี่ อย่างหัวนงหัวน็อตใช้ได้อยู่โอเคอยู่ เสียงเครื่องโอเคนะ เก้าหมื่นเก้าพัน หรือว่าโอ้ยอยากได้ยี่ห้ออะไรนะ แบรนด์หลักหน่อยวีโก้ไหมแต่ราคาแพงขึ้นนะ ได้รถปีใหม่ขึ้นสมมติว่าถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันสวยๆเลย เราเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งให้ผมทำสีใหม่ได้รถสวยเลย ก็เป็นแสนกับเก้าพัน อ่าจะได้รถสวยเลย แต่ขายตามสภาพนะ มาดูเครื่องมาดูช่วงล่างมาลองขับมาลองขับดู แต่ว่าใช้ได้อยู่ลองขับแล้วอะไรแล้วใช้ได้อยู่มาเอาเร็วๆวันนี้รีวิวสักสามคันพอเอาคันนี้วีโก้แชมป์ รถปีห้าหกแต่สีก็มีบุบเบี้ยวนี่ครับนี่รถปีอะไรห้าหกตัว E เหรอหน้าตาใช้ได้ครับหัวนงหัวน็อตใช้ได้ ขายเท่าไหร่คันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน ถ้าอยากสวยก็เหมือนเดิมเปลี่ยนชิ้นนี่อันนี้ตรงนี้ต้องเปลี่ยนชิ้นเปลี่ยนชิ้นก็อีกประมาณคันนี้น่าจะเปลี่ยนชิ้นเปลี่ยนอะไรก็ประมาณอีกหมื่นสองได้รถสวยเลยก็ตีไปก็ตีไปใช้เงินสองแสนอาจจะสวยแต่ถ้าอยากได้สภาพนี้ก็หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันเอามาดูข้างในหน่อย เฮ้ยอันนี้มันตัว G หรือเปล่าดูดิ เอ บี เอส ไปทำไมมันมีถุงลมสองลูกผมดูก่อน ตัว E ตัว E เปลี่ยนถุงลมมาใส่อะ อ่ะ E เอ บี เอส เออไม่ใช่ E Airbag อ่ะดูรอบคัน สีสันจะบอกว่าสวยไหมไม่ไม่สวยหรอกฝาท้ายก็ไม่ได้เลยแต่ฝาท้ายก็เปลี่ยนใหม่ตีไปเอาถ้าอยากให้สวยนะใช้เงินสองแสนได้คันนี้ผมทำให้สวยได้เลยนะแต่ว่าถ้าอยากได้สภาพนี้ก็คือหนึ่งแสนอ่าก็ต้องเป็นสองแสนเก้าเก้าพันสิเออเพิ่มอีกสองหมื่นจะได้รถสวยเลยโอเคเอาคันนี้เอามาดูอีกคันนึงวิทย์ดีกว่า เห็นมีคนถามหามาเยอะอันนี้แค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน อ่าคันนี้ขายตามสภาพนะราคาแค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันรถปีไหนสี่เจ็ดหรือสี่แปดคันนี้นะปีสี่เจ็ดอ่าได้ตัว Q Q Limited ไหม ลองดูให้ อ่าใช่ใช่ สองจุดศูนย์ Q รอบคันประมาณนี้รถปีสี่เจ็ดจดเจ็ดที่นั่งนะราคาโอ้โหโคตรถูกเลยวิทย์อะไรเนี่ยมือหนึ่งเป็นล้านเหลือหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันไม่ถึงแสนสองอ่ะได้รถเจ็ดที่นั่งได้วิทย์โฉมยังใช้ได้อยู่นะโฉมรถยังถือว่าทันสมัยอยู่นะในรถแสนกว่าบาทแสนต้นๆเอง มาดูเบาะ แถวสามมา นี่ดู แต่มันมีตำหนิตรงไหนมันไม่มีกาบกาบข้างหายไปชิ้นนึงทางนั้นเห็นคิ้วล้อหายไปชิ้นนึงนะล้อแม็กใช้ได้อยู่นะแม็กสมปลายนี้ยางเยิงก็พอมีดอกมีดอกอยู่อ่ะดูห้องเครื่องหน่อยว่าเป็นยังไง แต่ราคามันโดนอ่ะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเอง กันชนหน้านะตรงนี้ฉีกแตก อืม นี่ห้องเครื่องเป็นประมาณนี้ หัวนุ่มหัวน็อตหน้าตาใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่โอ้เจ็ดที่นั่งแค่แสนต้นๆได้โตโยต้าวิทด้วยเอาวันนี้มีสามคันนี่แหละแสนไม่ถึงแสน แสนปลายๆแสนต้นๆนะครับผมสนใจก็ทักมาที่เพจเต็นท์มังกรอันนี้คือขายตามสภาพตัดสด แต่อยากให้สวยก็เพิ่มเงินแต่งจะแต่งให้อยากให้แต่งแต่งให้ได้โอเคครับสวัสดีครับ